แยกเลยก็ได้ครับไม่โดดไปฟาร์มอะ่ะขอเจอปืนดีๆหน่อยอโอโ้มีคนสแกนพี่วะโอ้โทั้งตี้เลยตรงนี้ตรงคุณเจมีนะครับดนะ้านหน้า คุณเจงี้ครับจังเอาไหมครับคุณเจเฮ้ยมันต่อยอยู่มันต่อ,อยมันต่อยอยู่คุณดิม,ออดมีมีอีกทีหนึ่งตอนแรกม,มันมีอีกทีหนึ่ง ผมผมผมต้องหาชิลผมต้องหาชิลผมไม่มีชิลหายได้กี่เฮ้ยคุณเจคุณเจมันแรงอยู่น็อกน็อกน็อกขบวนมีขบวนมีขบวนมีไอ้เหี้ยอย่างเยอะเลยคุณเจแป๊บนึงแป๊บนึงขบวนขบวนโฮ้ยนี่ขบวนเออ พี่ไม่มีกระสุนไลอะทุกคนกี่คิวกันแล้วครับเฮ้ยได้อยู่น่าจะได้อยู่ครับเน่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 เอาไป16ลัตเ,เดี๋ยวผมผมไม่มีเบอร์เลยนะหาเลยครับเฮ้ยหาพวกพี่สแกนไปแล้วอนะ เจตามองรีก yeah, ็ได้ครับไปคิวก่อนนะครับมันมีตีหนึ่งอันนี้เอ้ยมีคนสแกนพี่อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เข้าไปหาผมเหรอ ได้บอลได้บอลได้บอโอ้โหข้างๆผมน็อกเออคิวกันแล้วครับคิวกันแล้วครับเออแบ่งให้ผมคิวบ้างนะครับพี่เจ๊องลีเท่าไหร่นะสอง ตั่ไหนครับให้ผมฮิวนะให้ผมฮิวไม่ไม่ไม่ไไม่พี่มาล่าตรงนี้ก่อนมีรอยตีอยู่มีรอยตี เจผมยิงเงี้ผมยิงยเงี้ยไอ้เหี้ยเอาเลยอเอาเลยถ้าเกิดไม่ไหวก็หน,น,นีขึ้นไปบนขึ้นด้านบน อยู่ไหนอ่ะเอ้าผมลงมาน่ะอ่าม,มีโลทองมีโลทองเฮ้ยมีเพื่อนมาเพื่อนม,นมาเย้โ yeah! หผม6วแล้วครับตอนแรกผมเลืว่ามันอยู่ด้านล่างอ่ะผมกระโดดลงไปด้านล่างผมว่าคุณเจมบอกว่า เอาเลยครับคุณอิดยิงเลยครับอ่ะผมก็หาอยู่บนด้านล่างหรือตรงไหน,นครกระโดดมาอย่างเท่อ,องลีอ,องลีเท่าไหร่แล้วคุณเจเท่าไหร่นะคุณเจเท่าไหร่นะ ไม่อยู่ไกลอ่ะลังหนึง่งลังเนึ่งไม่มีตรงที่สแกนไม่มีอ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลี้ยวเลยเอาเลยเ เอาเลยองลียเอาเลยถ้าเกิดไปวอะโอ้โหจะใช้วิงแมนเดี๋ยวพี่สแกนฮะเก้าวิเก้าวิเดี๋ยวพี่ตามตามตามกันฮะเฮ้ยมันยิงพี่มันยิงพี่พี่รอให้พี่รอให้พี่รอให้แกงน้ำมินเอาเลยเอาเลยมันยิงพี่อยู่มันยิงพี่อยู่แล้วมันยิงพี่อยู่องลีเออ

แล้วให้พี่คิวแล้วกันคุณเจนเท่าไหร่ครับ <S <S ผมหกครับผมหกให้ผมบ้าง รถต่อรถต่อจะไ,ไปทางไหนดีเมื่อกี้เตี้บัตหาที่เหลือคนเดียวตอนนั้นเราไปช้านะครับแม่งยิงกันเสร็จแล้วจะได้ไม่ได้ไม,ไม่มีรอยตีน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 ไปเพิ่งโหลดเพิ่งโหรถ ไอ,อน้นี่่มันมาตรงนี้องลีมันมาตรงนี้พึ่งขึ้นไปเฮ้ยนี่นี่ตัวเดียวผมเห็นตัวเดียวอะ่ะ ได้เองยิงได้ยิงไปเลยโอ,อเคเพราะเองต้องคิวกี่ตัวได้ได้ม,มันมันไปที่ชูบอะไรเออรอรอรอ,อ,อ,อได้ได้ได้ได เอาเลยครับเอาเลย,ย,ยผมขอเวทผมขอเวทขอเวทอ้าวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมไปลุยกับเพื่อนมันมผมผมผมไปหากุญแจแล้วกัน เจ็ดผมเลยสามสัตว์แล้วเหลือสองตีสุดท้ายครับคุณเจครบแล้วใช่ไหมอ,องรีไหวว่าเอาเลยอ,องรีไหวว่าเอาเลยผมนับหนึ่งผมนับหนึ่ง ได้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 ตรงผมตรงผมมม่ถอดไหมนะตายผมอีกตัวหนึ่งผมอียตัวหนึ่งวะเอ้ยสองตัวผมมีสองตัวแล้วของของของวกาเลีอะครบยัง ผมต้องยิงอีกสองอ่ะมึงยังมากดออกนะเว้ยกดออกมานี่กูเสียใจเลยนะเฮ้ย <c oughs> <c oughs> มีรอยตีนมีรอยตีนรอยตีนเก่าวะครับตีนเก่ามันมีไหมเวลาแบบคนมันตายแล้วมันจะมีรอยตีนะ ยิงมันนะครับไอผมยิงสองคนอันตีหาแล้วผมอะ่ะไม่เป็นไรอะ่ะ ถ้าเกิดมันเหลือตัวเดียวทำไงครับเนี่ย <laughs> โอเคโดวนี้เนี่ย ได้ผมวันนี้อีกสองตัวโอามันตายวงมานี่ผมแบบไอ้หดหูเลยนะครับ มันอยู่นี่กันเปล่าครับเนี่ยเฮ้ยมีคนลู่เสาตรงนี้เนี่ยนี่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 ลู่ลู่ลู่ลงตรงนี้ลู่ลงตรงนี้ไม่โลมันเห็นแค่อันเดียวเนี่ยเนี่ยเพิ่งลงมาตรงเนี้ย เนี่ยเพิ่งมาเนี่ยเพิ่งมาเนี่ยโอ้โหตัวเดียวไอ้สัตว์เอยโอ้โห เฮ้ยได้ยังมาตอนแรกเป็นแปดอ่ะไม่เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้พี่เพ่งแล้วเป็นเป็นเล็กแปดอะเฮ้ยดูดิ